สวัสดีครับ อาหารเช้าครับ อาหารเช้า นี่ครับ วันนี้ เอฟ ซี ส่งมาครับ เอฟ ซี เป็นอาหารเช้าจาก Coffee Bean ฮะผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดๆนะฮะเป็นเป็นขนมปังที่ทำจากเห็ดทรัฟเฟิลและมีปาเต้นะปาเต้ปาเต้นะครับปาเต้ก็คือตัวนี้นะครับ เป็น Coffee Bean by Dao แล้วนี่ก็คือโอ้ตัวเล็กจังเลยอ่านไม่ออกเลยนะครับอ่า Black Truffle Butter นะครับ เป็นเนย นี่ทานเคียงกับนี่อ่าเดี๋ยวเรามาชิมกันครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันนี่ไฮโซนิดนิดครับวันนี้นะเปิดมาแล้วนะครับ ปาเต้ ปาเต้ Black Truffle Butter นะครับ นี่เห็น Black Truffle ทำให้นึกถึงจำได้ไหมเช้าที่เมืองอะไรคะ ที่เราไปตอนนั้น ที่อิตาลี เมืองฟลอเรนซ์เนี่ยฟลอเรนซ์นะแล้วเราก็ไปเดินเข้าไปเจอนี่โอ้ร้านขายเห็ดทรัฟเฟิลดำจำได้ไหมอือหือมาแล้วครับกินโชยเชิญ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 นะฮะโอ้นะครับน่าสนใจน่าสนใจอืมครับ
โอเค
นี่ครับมาวันนี้วันนี้ออกฝรั่งนิดหน่อยนะครับวันนี้ออกตะวันตกวันนี้ออกตะวันตกอาหารเช้านะครับโอ้ปังนิ่มนิ่มใช้ได้เลยดมอืม truffle oil ฟุ้งขึ้นมาเลยกลิ่นทรัฟเฟิลฟุ้งเลยครับอืมเอาละครับชิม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 นี่ฮะอือหืออืมโอ้ชัดเจนมากกลิ่นทรัฟเฟิลนะครับรสชาติทรัฟเฟิลอืมมาเลย เนยก็ใช้ได้ ใช้ได้ ไม่ได้มีรสเค็มนำเลยชู ความเป็นทรัฟเฟิลเต็มที่อืมอร่อยอร่อย เอาละครับจริงๆคิดว่า น่าจะจบได้แล้ว แต่ พอเห็นทรัฟเฟิลก็นึกถึง ตลาด Borough Market ในในลอนดอนนะฮะ จำได้ไหมครับเวลาเราเดินเข้าไปในนั้นจะมีป้ายอยู่ป้ายหนึ่งเป็น ลูกศรชี้ลงมาที่ร้านนั้นแล้วเขียนว่า smell me มี ครับร้านนั้นขาย truffle oil เรามาชิมกันนะอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ว่า ถ้าเทียบกับร้านนั้นแล้วเป็นยังไง นะฮะ ชิมครับ โอเค มันสู้ได้ในระดับหนึ่ง กลิ่นมางับเข้าไปนี่กลิ่นฟุ้ง แต่เคี้ยวนี่ยังไม่อบอวลเท่ากับร้าน Smell Me นะ ที่ที่บอกมาแต่ถือว่าใช้ได้นะฮะถ้าเทียบกับ ฝีมือของคนไทย แค่นี้ผมก็ประทับใจแล้วครับ